สวัสดีครับผมวัยรุ่นรถซิ่งครับวันนี้ก็อยู่ที่ร้านโรตม์อะไหล่ซิ่งนะครับข้างๆผมก็คือพี่โรจน์นะครับเจ้าของร้าน
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมโรตม์อะไหล่ซิ่งตลาดไทยครับผม
ครับก็เดี๋ยวไม่ต้องพูดอะไรมากครับเดี๋ยวให้พี่โรจน์ พาไปดูร้านเลยว่าที่ร้านพี่จะทำอะไรมั่งนะครับ โอเคครับพี่เดี๋ยวให้พี่โรจน์พาเดินดูร้านนะครับว่าพี่โรจน์ขายอะไรมั่งทำอะไรมั่งครับ
ครับผม
ร้านอยู่แถวไหนอะครับพี่
อ่า ร้านอยู่ตลาดไทยครับผม
อืมครับ ก็ชื่อเสียงก็โด่งดังอยู่ฮะพี่
ครับผม
เห็นทำรถลงสนามเยอะ
อันนี้ อันนี้เป็นห้องอะไรครับ ห้องโชว์ของ
ครับ เดี๋ยวให้พี่โรจน์พาเดินดูนะครับว่าพี่โรจน์ขายอะไรไปมั่ง
ด้านนี้ก็จะเป็นเทอร์โบครับ เทอร์โบก็จะมีสองยี่ห้อ
ครับ
มี ที่เรียกง่ายๆก็คือ S เอช เค เอส แล้วก็มี แล้วก็มี เอ ที พี ครับ
อืมครับ
ครับ เทอร์โบในกล่องก็จะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็นเทอร์โบตัวที่ ขายดีที่สุด
อันอันนี้คือเทอร์โบแต่งเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เป็นเทอร์โบปากที่สี่ครับ ตัวทนอันนี้
พี่พี่ช่วยอธิบายให้หน่อยได้ไหมอ่าให้ให้กับน้องรุ่นใหม่ๆที่จะคิดที่จะแต่งรถทำอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่า อันนี้ก็เป็นเทอร์โบ step แรกที่ลูกค้าเขาเลือกใช้กันก็คือเป็นปากที่สี่ เสื้อกลางส่วนสี่ครับ ตัวนี้รับประกันสามเดือน ติดบูทไว
ครับ
บูทใช้บูทได้ถึงห้าสิบปอนด์
อืมครับ
ครับผม
ครับพี่
อันนี้จะเป็นคาร์ดครับ คาร์ดทีซี ตัวนี้ กองมันอยู่ตรงนั้นอันนี้เอามาวาง
อ๋อ
โชว์
ครับ
ครับ และที่หลักๆเลยที่ขายดีของร้านก็คือ นี่กอง
ของของ Data Tech เหรอพี่
กองของ Data Tech แล้วก็น้ำมันเครื่องยูนิค
อันนี้เหมาะสำหรับกระบะเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ อันนี้คือ ชุดนี้ก็คือขายดีที่สุดแล้วของร้าน ถ้าเกิดคู่กันถ้าน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกองก็จะ
ครับ
วิ่งดีเลยครับ กองช่วย
ครับ
ได้เยอะเลย เปรียบเทียบกับกองเดิมอ่ะ
ครับผมผมไปดูดูบางคลิปมากองตัวเนี้ยพี่ เห็นเขาว่าเปลี่ยนแล้วแรงม้ามันเพิ่มขึ้น
ครับ เพิ่มขึ้นแน่นอนครับครับ
ใช่ไหมพี่ อ๋อครับ
มีก็จะมีรุ่นให้เลือกก็มี ดีแม็กเก่า วีโก้ ฟอร์จูเนอร์
ครับ
รีโว ออนิว
อืม
ในกองเดิม ไททัน
ครับ
ในกองเดิมนี้ แล้วก็เป็นกองเปลือย
ครับพี่
ครับ
มีอะไรอีกพี่
อันนี้ก็จะเป็น หัวฉีด ก็มีมันก็มีหลายอย่างครับ
อ๋อนี่นี่คือหัวฉีดใช่ไหมพี่
ใช่ครับผู้ที่ก็จะมีหลายรุ่น มีบอส มี จี ที เอ็กซ์ มีเดนโซ่ มีให้เลือก
อืมครับข้างล่างนี้กล่องอะไรพี่
อันนี้เป็นกล่อง remap ของทางร้านครับ
ใครใครเป็นคนรีพี่
ผมรีเองครับ
อ๋อพี่เป็นคนจูนรีเองเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืมครับ
ก็ทำสเปคตามรถลูกค้า
ครับ
ครับ ไม่ได้ไม่ได้เขียนมั่ว
ของอะไรที่ตกแต่งข้างในเอ่อห้องเครื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่มีไหมครับ
มีครับตั้งแต่ของเครื่องก็จะเป็นอันนี้เลยก็จะเป็นอย่างแรกเลยฝาวาล์ว
อืมครับ สวยนะพี่
อันนี้เป็นฝาวาล์ว
มีมีรุ่นอะไรมั้งครับพี่อันเนี้ย
อันนี้ก็จะมีตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็จะมี All New Euro โฟร์ D-Max เก่า อันนี้ก็คือรุ่นหลักๆเลย หนึ่งจุดเก้า หมดกำลังทำอยู่ครับ
อ๋อครับผม
ครับ
แล้วพวกอันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่อุดหรืออะไรพี่
อันนี้เป็นแผ่นอุทิยาครับ แล้วก็ รถ ส่วนมากจะต้องทำเกือบทุกคันแล้วก็ท่อไอเสีย
ครับ เข้ามาที่ร้านพี่นี่คือจบได้เลยไหมพี่คือคือมารถป้ายแดงก็คือจบซิ่งได้เลย
จบที่เดียวเลยแล้วก็ จบที่นี่ได้เลยครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็อันนี้เป็นของแนะนำอันนี้เป็นดุมหน้า All New สองพันยี่สิบ ที่ร้านเราทำขึ้นมาแล้ว
อ๋อครับ
ที่รอกันมานานก็คือตัวนี้เลย มาถึงก็มาสับได้เลยปกติดุมหน้า
ครับ
ครับผม
ส่วนมากเห็นมันจะเป็นหกรูป่ะพี่เดิมๆมานะแล้วก็เขาใส่อะแดปเตอร์แปลงเอาอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าอยากอยากอยากได้ห้ารูก็ก็คือเปลี่ยนได้เลย
อันนี้จะเป็น ใช่ครับ เอาของเดิมมาสับได้เลยครับ ผมทำไว้รอแล้ว
ครับ
อันนู้นด้านนู้นก็จะเป็นของแต่ง
สวยเลยพี่ อ่ะเดี๋ยวพี่พาผมไปดูนะครับมีอะไรมั่ง
อันนี้ก็จะเป็นของแต่งเล็กๆน้อยๆ ฝาปิดดุมเม้ง ฝาปิดดุมทีสเปค อ่า หัว fitting หัว fitting ก็อยู่ด้านนี้ นี่เลย
อ๋อไอไอที่ไอตัวข้อต่อสายท่ออะไรพวกนี้ใช่ไหมพี่
อ่าหัว fitting มีข้อต่อมี ทุกอย่างเลย ด้านล่างอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ ตัวเล็กๆน้อยๆที่เขาแต่งห้องเครื่องกันนะพี่
ใช่ครับ แบรนด์หลักๆเลยของเราก็จะมีที่ก็จะมี เอ็ม ไอ เอ็กซ์ เอ ที พี มีสี่โกซัก มี ที ซี Card บี อาร์ ซี Card ครับ แล้วก็มี พี อาร์ ซี พี เอส ซี
อันอันนี้คืออะไรพี่น็อตเหรอพี่หรืออะไรพี่
อ่าอันนี้คือน็อตฝาครับ
อ๋อคือมันจะแข็งแรงนะพี่
น็อต ใช่ครับน็อตฝาซิ่งของ พี เอส ซี
อืมครับ นี่นี่ตรงนี้พี่ก้านเดี๋ยวผมขอตรงนี้
ก้านก็จะเป็นนี่เลยครับที่
ก้านเอ็ม อาร์ เอ็กซ์ อะพี่
ใช่ครับที่ใช้หลักๆอ่านี่ด้านนี้ก็ได้ อืม การที่รถ ใช้กันหนักเลยก็เป็นนี่ เอ็ม เอ็กซ์
ครับพี่เอ่ออย่างสมมติว่าผมมีรถกระบะเดิมๆมาเนี่ยผมจะให้พี่ทำเงี้ยงบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่พี่
อ่ามันเริ่มอยู่ที่ลูกค้าต้องการด้วยครับ ถ้าเกิด ดีแม็ก เนี่ย
เหนียวเหนียวหน่อยพี่
มันก็จะทำง่ายหน่อย ถ้าเกิดเริ่ม เริ่มต้นเลยอยากจะ แรงแบบวิ่งในสนามได้ก็งบก็ประมาณห้าหมื่น
อุ้ยผมจริงๆผมผมคิดไปนู่นแล้วนะประมาณนักสองสามแสนนะพี่
อันนี้ก็ อ๋อสองสามแสนนั้นคือต้องวิ่งแข่งได้แล้ว อันนี้คือวิ่ง เล่นกับเพื่อนได้ล้างถนนได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ก็เริ่มต้นก็ราคาประมาณนี้ก็จะได้ อย่างแรกเลยก็ต้อง remap
ครับ
คลัตช์หัวฉีดเทอร์โบ
ครับ
อ่า step แรกยังไม่มีระบบน้ำมันก็ได้
อ๋อ
อันนี้ก็พอวิ่งได้แล้ว boost ประมาณสี่ห้า
อ๋อครับ โอเคครับพี่
สี่ห้านี่ก็ ตึงแล้วครับ
อืม ก็คือมีครบหมดเลยพี่ของแต่งพี่
อ่า
อันอันนี้ครับพี่อันนี้
อันนี้ cam ครับ
แคม แคมแต่งป่ะพี่
อันนี้ก็จะเป็น cam ที่ถอดออกจากรถแล้วก็เราก็ใส่ cam แต่งเข้าไป แล้วก็จะมี cam แต่งด้วย
อ๋อ
cam เกียร์
นี่ก็คือชุด ทำช่วงล่างครับพี่ โอ้เหล็กแผ่นหนาเลยเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม เขาเรียกชุดอะไรพี่ A-arm เหรอครับ
ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นชุดย้ายยอยครับ
ตัวตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่ผมจับอยู่คืออะไรครับพี่
เออตัวย้ายยอยครับ ของรถยกสูง
ผม ผมผมไม่รู้เรื่องกระบะเลยพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
ชุดนี้คือชุดอะไรครับพี่
ชุดย้ายโช้คครับ ย้ายตำแหน่งโช้ค
ก็คือทั้งชุดเลยครับพี่
อ่า อันนี้ ชุดกะเพรา
อ๋อนี่กลับกลับแหนบลงมาใช่ไหมครับพี่
อ่ากับแหนบ
ตัวตัวตัวสูงย้ายแหนบลงมา
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ชุดวาล์วคัสซี
วอลคัสซี
ใช่ครับ
คือเราเราต้องตัดคัสซีป่ะพี่
ได้ครับ ชุดวาล์วคัสซีแล้วก็ดามอันนี้เข้าไป
อ๋อคือเสริมให้มันแข็งแรงเงี้ยพี่
ใช่ครับ อันนี้ชุดย้ายยอย
อ๋อแล้วตัวเนี้ยพี่ ยอยยอยมันคือตัวไหนพี่
ยอยก็คือตัวกลางข้างล่างตัวเพลา
ตัวตัวเพลาต่อ
ใช่ครับ
ตรงกลางลำเหรอพี่
ใช่ครับ ถ้าเกิดรถโหลดมากๆแล้วมันจะแอน เพลามันจะไม่ตรงเราก็อันนี้คือทำช่วยให้เพลามันตรง
อ๋อครับมัน อ๋อครับ
ขับไปแล้วรถมันจะได้ไม่สั่น
ครับ โอเคครับ
โอเค
มีตัวไหนอีกพี่
เออาร์อยู่ในกล่องนี้ยังไม่ได้แกะ
แล้วก็อ๋อโอเคครับ เริ่มพันไหนก่อนพี่
อันนี้ก่อนครับ อันนี้ก็จะเป็น รถที่เอามาทำเป็นรุ่นตันเจ็ด
ครับ
รถยางรถบ้านยางบาง
ครับ
เออ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้
ข้างในเป็นรถแข่งเลยครับพี่
ครับ
นี่ดูห้องเครื่องข้างใน พี่เปิดให้ดูนะครับ
อันนี้จะเป็นรุ่น รถบ้านยางบางตันเจ็ด
คันคันนี้ไอ้เครื่องเครื่องทำอะไรไปบ้างพี่
ช่วงล่างเดิม อ่าอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง เขาเพียงสามพัน
อ๋อครับ
อ่า
เราเราเราไส้ในอะพี่
ก็ก้าน เอ็ม เอ็กซ์
ครับ
ยืดสองมิลแล้วก็ลูกสูบ ไซส์ร้อยครับ
ไอ้ขนาดลูกสูบเดิมเท่าไหร่พี่ผมอยากทราบหน่อย
อันนี้ลูกสูบเครื่องมาเดิมอะไรไม่รู้นะผมทำไปก็คือเครื่องซิ่งเลย
อ๋อก็ก็คือไอ้คันนี้ผมเห็นแวบๆอยู่
ครับ
หลายหลายรอบแล้วคันนี้
อ่าอันนี้ไปขึ้นไดโน่มาล่าสุดห้าร้อยเจ็ดสิบหมา
อืมครับ
ครับ แล้วอีกคันนึงก็จะเป็น
แจ๋วเลยพี่ แต่ห้องเครื่องนี้สวยนะพี่
ครับ
เรียบร้อยมากเลยพี่ ไม่เหมือนรถแข่งเท่าไหร่นะ เหมือนรถบ้านๆที่เขาแต่งกันนะ
ใช่ครับเราเน้น
คันคันนี้กี่ม้าพี่
ห้าร้อยเจ็ดสิบครับ
อ๋อห้าร้อยม้าเลยพี่
ห้าร้อยเจ็ดสิบ
อย่างอย่างเงี้ยทำทำไปหมดไปประมาณเท่าไหร่พี่
โอ้อันนี้มันรถมันทำมาเรื่อยๆครับ
คร่าวๆอ๋อ
เราจะจบราคากันถ้าเกิดรถสภาพนี้ต้องมีสามแสนอยู่แล้ว รถคันนี้ body สวยมาก
สามสามแสนนี่คือได้ step นี้เลยพี่
ได้เอารถมาก็ได้ตั้งแต่ช่วงล่างเกียร์ กล่องคลัตช์อะไรทุกอย่างเลยครับ
สามแสนเนี่ยพี่
ครับ
โหถ้าถ้าเป็นรถเก๋งน่าจะหมดเยอะกว่านี้นะพี่ใช่ไหม
<laughs> ไอ้รถเก๋งผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่ค่อยได้ทำ
อ๋อครับ
แล้วก็คันนี้จะเป็นอีกคันหนึ่งก็เป็นรถบ้าน
ผมเห็นกระบะบ้านเรานี่แรงมากเลยพี่ ใช้ได้เลย
อันนี้ก็จะเป็น
โหนี่สวยอีกแล้วพี่ สวยเนี่ย
อันนี้เป็นรถบ้านยางบางตันหก
คันคันนี้กี่วิพี่วิ่งวิ่งลงสนามยัง
คันนี้ที่ไปซ้อมมาล่าสุดนี่สิบจุดหก
สิบจุดหกอะพี่
ใช่ครับ สิบจุดหกวิอ่ะ
พี่ขับเองป่ะคันเนี้ย
ขับเองครับ
อ๋อ ใช้ได้พี่สิบ รถ คือตัวถังเดิมไหมพี่ไม่ไม่ไม่ได้ตัดแต่งใช่ไหม
ครับ อันนี้รถสวยมากดู
โหรถรถมันก็หนักอยู่แล้วพี่พี่วิ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ สิบเลยเหรอพี่
สิบจุดหกครับอันนี้
ใช้ได้ ผมว่าเร็วนะ
ภายในสวยมากคันนี้
ก็คือรถบ้านๆนะพี่
เบาะตัวนี้หายากมากไม่ค่อยมีใครมี กับ
เท่าไหร่พี่บอกคู่นี้พี่
เบาะคนนี้มีสี่หมื่นครับ
อืม นั่งแล้วเป็นไงพี่ผมอยากรู้มันเจ็บหลังไหม
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
ดู ผมเห็นแล้วมันดูเหมือนเจ็บหลังมากเลยพี่
ไม่มีเจ็บครับฟองน้ำเขาอย่างดี
อืมครับผม
นั่งไม่ยุบครับ
ครับสวยดิพี่
อ่าอันนี้แล้วก็จะเป็น อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อันอันนี้รถของใครพี่
อันนี้ไหนครับท่านไหนครับ
เนี่ยคันนี้ครับ
อันนี้รถของบูมครับน้องบูมตลาดไทย
อื
อันนี้ก็กำลังจะเสร็จแล้ว
คันนี้เหมือนเหมือนสเปคเฟรมเลยพี่
อันนี้เป็นรุ่น ไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นรุ่น ซี หก Pro ครับ
ผมอ่ะเอาจริงๆอะผมผมชอบรถแล้วผมไม่ค่อยรู้เรื่องรถเลยพี่หรือหรือไม่ค่อยมีเวลาด้วยไง
อ๋อ
ก็เลยเหมือนเหมือนผมแบบเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆไงมาอยากรู้อ่ะอยากรู้อยากเห็นว่ามันเป็นยังไงมั่งพี่อะไรเงี้ยแต่รถกระบะนี่เขาทำมาแต่ละอู่โอ้โหแรงมากพี่
ครับ อ๋อครับ แรงครับแรง
ที่ผมเข้าไปดูใน YouTube ของพี่ที่เขาถ่ายกันเงี้ยก็ ก็แรงครับพี่ใช้ได้เดี๋ยวผมมีโอกาสเดี๋ยวไปถ่ายที่สนามกับพี่อ่ะเดี๋ยวหาวันว่างๆครับพี่
ได้ครับ
ครับคันคันนี้ทำอะไรไปมั่งพี่
อ๋อคันนี้ก็จะเป็นเซ็ตเต็มทุกอย่างเลยครับ เป็นช่วงล่าง four link ของ เอฟ เอส อาร์
ครับ
ครับ
อีกอีกอีกนานไหมพี่ฝ่าฝ่าจะเสร็จ
อาทิตย์หน้าก็เสร็จแล้วครับ อันนี้เหลือเก็บสายไฟ
อ๋อ ครับผม
จัดระเบียบสายไฟแล้วก็สตาร์ทเครื่องก็ขึ้น dyno ได้แล้ว
ครับพี่เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวอ่าพอเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอมาถ่ายอีกได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวผมตามคันนี้ครับ
คันนี้ตั้งเป้าไว้ที่ เก้าจุดห้า
เก้าวีห้าพี่
เก้า เก้าจุดห้า ครับไม่รู้ว่าจะทำได้ป่ะแต่ตั้งไว้ประมาณนั้น
ครับ ครับ ส่วนส่วนมากพี่ไปลงสนามวันไหนพี่
อ่ารถส่วนมากก็จะแข่ง วันเสาร์อาทิตย์ วันอาทิตย์ที่สองของเดือน อาทิตย์ที่สามของเดือนประมาณนี้ครับ รายการใหญ่ๆก็จะมี ที่จะถึงนี้ก็จะมีดูไบ
อืมครับชื่อชื่อชื่อรายการดูไบฮะพี่
ดูไบ รายการดูไบครับ
วันวันที่เท่าไหร่ครับพี่
น่าจะก็จำไม่ผิดน่าจะเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าตุลา
อ๋อก็คือเดือนหน้าพี่โอเคครับ
อ่าอันนี้เป็นรายการใหญ่รถน่าจะมีสามร้อยคัน
สามร้อยขั้นเลยพี่
เอ่อ เราส่งทำการแข่งขันห้าคัน
นี่ครับ ครับก็ใครเป็น เอ่อแฟนคลับพี่โรจน์ก็ฝากเชียร์ด้วยครับ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นรถที่แข่งประจำอู่ก็จะมีคันหนึ่งด้านนู้น
ครับ ครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยวให้พี่โรจน์พาไปดูครับ นี่ถ้วยรางวัลเต็มเลยพี่
อ่านี้ ทีแรกก็ว่าจะปลดประจำการแล้วก็ปลดไม่ได้
อ๋อไอ้คันนี้
อันนี้รถสร้าง
ใช่หัวเดี่ยวป่ะพี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คันนี้เป็นแคปครับคนเดียวจอดอยู่ที่ไดโน่อีกคันหนึ่งไม่ได้เอามา
ไม่ใช่ใช่ไหม คันสีน้ำเงินเหมือนกันนะพี่หัวเดี่ยว
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น ซี หก Pro เหมือนกัน
อันอันนี้คือไว้แข่งอย่างเดียวพี่
ใช่ครับ
สภาพใจนี้หน่อยฮะ
อันนี้จอดไว้นานแล้ว
ครับ
ทีแรกว่าจะ เลิกแล้วก็เลิกไม่ได้ครับ
ปากเท่าไหร่พี่นะ
อันนี้จะเป็นจะเป็นฟานาสามพันครับฝากเปิด อันนี้ก็จะเป็นอินเตอร์น้ำ
คันคันนี้ทำอะไรไปมั่งพี่ผมขอ
โอ้โหอันนี้ก็จะ
ทำเยอะพี่
รุ่น ซีหก Pro ก็จะเป็นช่วงล่าง four link อีกแหละ ช่วงล่าง four link ของ เอฟ อาร์
ครับ
แล้วเครื่องก็จะเป็นเครื่องเต็มของทางร้านเลยอันนี้
ครับ
คันนี้เป็นข้อเวียงสามพันสาม
คือคือทั้งหมดนี่คือเต็มใช่ไหมพี่เครื่องนี้
โอ้ต้องเต็มอยู่แล้วครับ
อ่าคันนี้เวลาเท่าไหร่พี่
ตอนนี้ที่วิ่งไปล่าสุดเก้าแปดครับตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
เก้าจุดแปด
ครับ
โอ้ใช้ได้พี่
ก็จะมาขยับอะไรนิดหน่อยก็จะตั้งเป้าไว้ เก้าจุดห้า เหมือนกัน
ครับ
ครับผม
งานใหญ่ๆลงไหมพี่พวกซุกอัพอะไรพวกเนี้ยพี่
ลงเลยครับ
อืมครับผม เดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวหาเวลามาเดี๋ยวไปถ่ายพี่ที่สนาม ดูไปถ่ายตอนวิ่งนะพี่
ได้ครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูรางวัลที่แข่งที่ได้มา
อยากเห็น ได้ครับพี่พี่อธิบายเลยพี่รางวัลใหญ่ๆก็ได้เลยพี่ เห็นไปแข่งที่ใครนะพี่โต้งมอบรางวัลเนี่ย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 
อ่า อันนี้
เนี่ยพี่
ที่สุราษฎร์ครับเห็นปะมองเห็นไหม
เห็นเห็นพี่ได้อยู่นี่พี่โต้งการยาง
อันนี้รายการพี่โต้งการยางที่สุราษฎร์ครับผมได้ที่หนึ่งมา
ในที่หนึ่งอะพี่
ครับได้แชมป์รุ่นรถบ้านยางบางบ้านที่สี่
อย่างอย่างนี้อย่างนี้เด็กสุราษฎร์ก็สะเทือนนะพี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปดูข้างในอ่ะ
นี่รางวัลที่ได้มา หยุดหยุด
อันนี้ห้องรับรองแขกอะพี่
ใช่ครับ
อืมถ้วยเต็มเลยพี่ ถ้าถ้าคนไม่ได้อยู่ในวงการเราคิดว่าพี่ซื้อมาซื้อมา
อ่านี่ มี
โอ้ใช้ได้พี่
จะเป็น รอบเลยนี่มาอย่างนี้ไม่มีที่วางละ
มีในนี้มีซุกอัพบ้างไหมพี่ งานใหญ่
มีนี่ไง เดี๋ยวไปดู นี่สุภาพที่ผ่านมาล่าสุดเลย
ๆอ๋อถ้วยเป็นคาร์บอนนะพี่
อันนี้เป็นถ้วยคาร์บอนครับ
รุ่นรุ่นอะไรพี่
นี่รุ่นรถบ้านยางบางดันหก
กี่วิพี่
อันนี้ ผมวิ่งไปเท่าไหร่นะ
ถ้วยเยอะ <laughs> ลืมพี่
ล่าสุด อ่าเวลาชิงไฟน่าจะเป็นสิบเอ็ดศูนย์ที่ของห้า
โอ้โห
อ่า สิบจุดเก้าหรือสิบเอ็ดศูนย์เนี่ยจำไม่ได้ อันนี้เป็นถ้วย รายการสุภาพปีล่าสุดเลย
งานใหญ่อะพี่อันนี้
อ่าใกล้ๆที่สุดของปีครับ เนี่ยครับ
งานใหญ่ๆนี่รถก็เยอะนะพี่ได้ได้ถ้วยก็โอเคนะ
ก็
เจ๋งนะพี่
งานยากที่สุด
อืมถ้วยเต็มเลยครับ มาถ่ายไม่ได้อวยนะเนี่ยเอาของจริงอะ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นถ้วยที่หนึ่งเกือบทั้งหมดเกือบจะเยอะมากที่หนึ่งแล้วก็
ครับ
เป็น Max Speed ได้มาจากรายการพี่ต้นยางบางถ้วย
อ๋อนี่นี่พี่พี่ต้อง
สมสมเกียรติมาก
สุราษฎร์ป่ะพี่
ใช่ครับถ้วย
อืม อันนี้ก็เป็นงานใหญ่เหมือนกันนะพี่
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้อันนี้เป็นโซนภาคใต้เลยป่ะพี่
ใช่ภาคใต้ครับงานที่ใหญ่ที่สุดของปีที่แล้วเอ้ยปีหกหนึ่ง
อืมครับผม
ครับ
เจ๋งนะพี่อันนี้กี่วิมีมีบอกไหมพี่
นี่ อันนี้โอ้โห
โอ้พี่แต่แต่รถกระบะวิ่งได้เก้าวิสิบวินี่
จำไม่ได้ โอ้ยตอนนี้มันก็
มันมัน นะแจ๋วพี่
ช่างบ้านเราพัฒนาไปเยอะแล้วครับและ
เยอะมากพี่ เหมือนก้าวกระโดดเลยอะ ใช้ได้พี่
ก็จะเป็นประมาณนี้
ครับ ก็โอเค
ครับผม
ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปผมก็ อ่า ก็ต้องขอโทษพี่ด้วยนิดหน่อยเงี้ย
โอเคครับอันนี้ผมก็ฝากร้านไว้ด้วยครับร้านโรตม์อะไหล่ซิ่งตลาดไทย
ครับผม
ครับผมก็มีอะไรก็ แวะเข้ามาดูกันได้จะทำรถซิ่งรถแรงซ่อมบำรุง ครับเบอร์โทรศูนย์เก้าศูนย์แปดเก้าหกเก้าสองเก้าเก้าครับ ครับ Facebook ชื่อโรตม์อะไหล่ซิ่งภาษาไทยนะ
ผม ให้
ครับรถที่กำลังจะทำผลงานนี่ก็จะมีหลายคันเลยจะเป็นรถโชว์รถแข่งรถอะไรอย่างนี้มีทุกอย่างเลยครับ
โอเค โอเคครับก็เดี๋ยวจบกันเพียงเท่านี้นะครับอ่ากับพี่โรตม์อะไหล่ซิ่งนะครับร้านอยู่แถวไหนพี่
อ่ะอยู่ ถนนของหลวงเมืองใหม่ครับทางออกตลาดไทยด้านหลังหรือที่เขาเรียกกันว่าตลาดพระรูปสอง
ครับ ครับผม
อยู่ในตลาดเลยครับ
ครับฝากกดติดตามเพจโรตม์อะไหล่ซิ่งด้วยครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่โรจน์ในการแข่งขันด้วยถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับอยู่แล้วนะครับวัยรุ่นรถซิ่งก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่โรจน์มากนะครับที่ให้มาถ่ายครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ